วันนี้นะคะจะแชร์สูตรการดูแลผิวหน้าของจาเองนะคะวัย 40 นะคะ ที่ต้องการการดูแลผิวอย่างมากเลยนะคะ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยค่ะ Artistry Selected Serum นะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้มาเป็นเวลา 2 ปีแล้วค่ะ แบรนด์ของ Artistry เนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นออร์แกนิกแบรนด์นะคะสำหรับสายวีแกนเลยมาจากพืช 100% นะคะ ตัวนี้ Selected Serum นะคะ พี่ชูชัยนะคะ ก็แนะนำ recommend มาเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะจะใช้เป็น เจลโลชั่นนะคะของตัวสูตร Skin Nutrition ของ Artistry เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้นะคะสาววีแกน 100% นะคะ ใช้ได้เลยค่ะเนี่ยใช้มาจนหมดหลอดแล้วนะคะ เพราะว่าสำหรับจานะคะจะเป็นคนผิวแห้งค่ะ จะต้องบำรุงหน้าให้ฉ่ำน้ำนะคะ จะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะ มาค่ะ ตัวต่อไปก็คือเป็นกันแดดนะคะที่เป็น Phyto UV ค่ะ ตัวนี้ SPF 50 ค่ะ PA บวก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 4บวกไปเลยนะคะ คือเนื้อดีงามมากเนาะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่งหน้าขึ้นมานะคะ ไม่โป๊ะไม่เทาแน่นอนเลยค่ะ มันเลิศมากๆนะคะ แล้วก็ซึมเร็วซึมไวมากๆเลยค่ะ ดีงามค่ะ อันนี้คือชอบเนาะสำหรับแดดบ้านเรานะคะ ถ้าใช้เลือก SPF นะคะ ขอเป็น SPF 50 ขึ้นไปนะคะ มันก็จะดีกับแดดบ้านเรามากๆเลยดีกับผิวเราด้วย ตัวต่อไปนะคะที่จะใช้ก็คือเป็น cushion นะคะ ตัวนี้ SPF 50 เช่นเดียวกันนะคะของ Artistry ค่ะ cushion ตัวนี้นะคะคือใช้ได้นานมากเลยอ่ะใช้ประมาณ 8 เดือนแล้วค่ะ ยังไม่หมดเลยค่ะ มันคุ้มมากๆเลย แล้วก็ดีงามมากๆเลย ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะว่าทำไมถึงหลงรัก Artistry แบบนี้ค่ะ คือใช้ดีมากๆค่ะ ใช้มา 2 ปีแล้วค่ะ หน้าดีขึ้นมากๆเลย หน้าเนี่ยจากผิวแห้งผิวเป็นผดบ่อยแล้วก็แพ้ง่ายด้วยนะคะ อันนี้คือดีงามแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากสนใจทดลองใช้นะคะ ก็สามารถปรึกษาหรือว่าพูดคุยกันได้เลยนะคะกับ Artistry ตัวนี้เลยนะคะ แบรนด์1 ใน 5 ของโลกค่ะ